ถ้าปรับระดับลมเวลามีอะไรผิดปกติจะไปสุดทางไหมคะ
สุดมึงก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละอีปอนเอ้ย เฮ้ย มึงสินัดกันออกข้างนอกอยู่เรื่อยมึงก็บ่ไปสุดจักเที่ยละเว้ยเนาะ เฮ้ย <laughs> ชวนกันออกไปกินข้าวต้มอยู่เรื่อยมันก็บ่เซามันก็บ่สุดจักเทื่อละมึง หือ มึงอย่าไปแก้คนอื่นอีปอนเอ้ยมึงเร่งเอาซะ ทำยังไงมึงจะไม่เกิดมาเป็นเมียใครอีกต่อไปนี่ สำคัญที่สุดทำยังไงมึงจะไม่เกิดมาเป็นแม่ใคร ลูกใครอีกต่อไปเนี่ยมึงอย่าไปแก้คนอื่น เออมึงปรับลมไปเรื่อยใช้ลมไปเรื่อยบังคับลมไปเรื่อยสังเกตลมไปเรื่อยนี่ชำเลืองลมไปเรื่อยแล้วมันจะตัดกระแสของมันเอง ว่ามาแล้วกูคันแข้ววะ มันยากปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เบิ่งลมมาซื่อเนาะ ยากอยู่บ่ บ่ได้ยากเด้ล่ะลมก็มีอยู่แหม คันเราได้จมแล้วเราได้จมขนาดใดคันเราจมนี่ หือ คำถามบ่ต้องมีก็ได้เด้คันกูสูนมานี่ <laughs> ฮะ บ่ต้องมีคำถามเลยวันเถาะคันมีคนมาแย่ให้กูสูนนี่ ฮะ บางทีกูก็คันแข้วว่ะ พากันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่หั่นน่ะ เลาะหน้าเลาะหลังอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่หั่นน่ะเอ้อมันสิมาเสียดายหาซะแตกอีหยังเดี๋ยวนี้ สมบัติของโลกน่ะแหมเอ้อ มันเอาไปนำได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ หือ ลางเที่ยกูเห็นน่ะอู้ยกูสิเอาหยังมาเว้า เว้าไปก็ส่ำตำบักพริกละลายแม่น้ำห่าลางเทื่อ เว้าแล้วก็คือเก่า <laughs> เว้าแล้วก็คือเก่าเว้าจนปากสิฉีกแล้วก็บ่พากันเฮ็ดนั่นนะส่วนสิเว้าได้บ่แม่นของง่ายเดะเราสิบอกให้ ฮะ ส่วนจะมานั่งเว้าอยู่นี่บ่แม่นของง่ายเดะเราผ่าน ความทุกข์ความยากความลำบากมา แสนสาหัสคือกันเดะเราสิบอกให้ ย่างเบิดมื้อเบิดคืนก็ย่างมาแล้วย่างตากฝนก็ย่างมาแล้วเดะเดี๋ยวนี้ บ่แม่นย่างไถนาเดะตากฝนนี่ <laughs> บ่แม่นเป็นโลกาเด้คำว่าตากฝนนี่ ฮะ ไผก็เคยตากอยู่เดะแนวนั้นดำนาตากฝน <laughs> ย่างไปหาไต่กบตากฝนเนี่ยน่ะเราก็เคยอยู่เดะแต่เป็นโยมน่ะแต่ว่าตอนมาบวชนี่แหมความหมาย ฮะเฮ็ดมาสารพัดอย่างคือกันนี่อดข้าวอดน้ำเราก็อดมาแล้วเดะ อันนี้เอาวิธีการปฏิบัติแบบง่ายๆง่ายๆมาเว้าให้ฟังนี่ก็ยังพากันสงสัยนั่นนี่อยู่ ฮะ มันสงสัยซะแตกอิหยังกะดอกกะเดี้ย เฮ็ดเอานั่นเป็นหยังเนี่ยหม้องมันสิไคนี่ฮะ เย้า แล้วไปนั่งคิดอยู่ย้านแต่เจ้าของบ่ฉลาด คือเรื่องนั้นคือเรื่องนี้เกิดหยังขึ้นก็สงสัยแล้ว ขี้โกเหยียบไว้ตองก็บ่ได้สงสัยแล้ว มันจะไปฮอดไสล่ะว่าวิธีดับความสงสัยก็คือตัดเข้าลมเลย จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างหัวมันตัว ใช้ปัญญาหน่อยสิ ร้อนก็ไปอาบน้ำเปิดพัดลม หนาวก็หาผ้ามาห่มก่อไฟผิงเท่านั้นน่ะวิธีแก้นั่นน่ะทุกภายนอกน่ะมันก็มีวิธีการให้แก้อยู่ ทุกภายในก็คือเห็นมันหันตัว เห็นมันก็จะไปปรุงแต่งกับมันเท่านั้นน่ะ ความคิดซื่อๆเนาะ คิดมาจากภพจากชาติเลยเดี๋ยวนี้ไหม มาสร้างสิไปเสียดายหัวมันยังก็ดอกกระเดียความคิดซื่อๆนั่นน่ะ ทิ่มมันออกไปเป็นหยัง เอาให้มันได้เอาให้มันหลุดเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ห่วย <laughs> อื
ครับ
ม